ค่ะ กลับมาอัปเดตกันต่อเลยกับช่วงสุดท้ายของ
ค่ะ
Room Service News นะคะ
แน่นอนนะคะไปติดตามความฉาของหนุ่มคนนี้กันนะคะจัสตินบีเบอร์ล่าสุดก็ไปทำพฤติกรรมแบบว่าโอ้โหสุดกร่างอีกแล้วนะคะถึงขั้นถูกไล่ออกจากสถานที่นั้นๆเลยทีเดียวค่ะ
อืม
ถึงแม้ว่าจะเคยขอโทษที่เคยทำพฤติกรรมแย่ๆในอดีตและสัญญาว่าจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นแล้วก็ตามแต่ล่าสุดจัสตินบีเบอร์ยังคงสร้างความวุ่นวายไม่เลิกเพราะว่าล่าสุดพ็อปสตาร์หนุ่มเจ้าปัญหาได้สร้างความรำคาญให้กับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่เทศกาลดนตรีคอชิล่าต้องปวดหัวจนถึงขั้นตัดสินใจไล่จัสตินบีเบอร์แล้วก็เพื่อนๆที่ไปร่วมชมคอนเสิร์ตให้ออกจากเทศกาลดนตรีที่โด่งดังที่สุดในสหรัฐอเมริกากันเลยทีเดียว เว็บไซต์ ที เอ็ม ซี ก็รายงานข่าวว่าจัสตินบีเบอร์และเพื่อนๆได้พยายามที่จะเข้าไปดูคอนเสิร์ตของเดรกในโซน วี ไอ พี แต่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไม่อนุญาตเนื่องจาก wristband ที่จัสตินบีเบอร์มีนั้นไม่ครอบคลุมโซนดังกล่าวและในตอนนั้นจำนวนผู้ชมในโซนนี้ก็เต็มจนไม่สามารถรับผู้ชมเพิ่มได้อีกส่งผลให้เกิดการโต้เถียงอย่างรุนแรงระหว่างจัสตินบีเบอร์และหน่วยรักษาความปลอดภัยและถึงแม้ว่าพ็อปสตาร์หนุ่มจะบอกเจ้าหน้าที่ว่าเดรกนี่เป็นคนเชิญให้มาดูโชว์ได้แบบติดขอบเวทีก็ตามแต่ทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่อนุญาต
But not before he was placed in a chokehold.
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวหลังจากเหตุการณ์นั้น ก็เรียกได้ว่า
Bieber and his entourage walked to the artist entrance where Drake was performing
สร้างความโกลาหลวุ่นวายไปหมดเนื่องจากจัสตินบีเบอร์ถูกรวบตัว ก่อนที่บอดี้การ์ดส่วนตัวของพ็อปสตา
when they were stopped by security and told the area was at capacity and they couldn't come in.
ร์หนุ่มเจ้าปัญหาจะเข้ามามีเรื่องกับเจ้าหน้าที่ของเทศกาลดนตรี
Bieber persisted and said he was personally invited by Drake and had been waiting all weekend to see him perform.
ส่งผลให้ จัสตินบีเบอร์และเพื่อนๆถูก เชิญให้ออกไปจาก เทศกาลดนตรีนั้น ในทันที
At that point, a Coachella staffer came up to Bieber and said,
โอ้โหนะก็ถือว่าแต่บางทีจัสตินบีเบอร์เขาระดับนั้นเขาก็เลยนึกว่าเอ้ยทำไมโซน
ค่ะ
วี ไอ พี เขาเข้าไม่ได้ขนาดเขาเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ก็
อืม แต่ก็ต้องปฏิบัติตามกฎนะเนาะ
มันเต็มแหละ ใช่แล้วมันเต็มด้วยเพราะที่นั่นเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องแบบถ้าเกิดที่ไหนคนเยอะเกินไปจะไม่ให้เข้าเพราะมันอันตราย
ค่ะรักษาความปลอดภัยอย่างดีเยี่ยม
ใช่แล้วอ่ะ
โอเค